โรงงานยางแท่ง STR 20 กำลังการผลิต 20,000 ตันต่อปีขององค์การสวนยาง ภายใต้โครงการพัฒนาตลาดและแปรรูปยางเพิ่มมูลค่าในจังหวัดอุดรธานี เปิดดำเนินงานอย่างเป็นทางการในวันนี้ นับเป็นโรงงานของรัฐแห่งที่ 3 ในภาคอีสาน และครบตามแผนการก่อสร้างของโครงการ เมื่อรวมกับอีก 2 โรงในจังหวัดนครพนมและศรีสะเกษก็จะทำให้มีกำลังการผลิตรวม 60,000 ตันต่อปี นอกจากจะคอยรองรับผลผลิตปีละกว่า 48,000 ตันในพื้นที่แล้วยังคอยดูดซับผลผลิตในอีกหลายจังหวัด เพราะตั้งอยู่ในพื้นที่เชื่อมต่อ ทีมข่าวเดินทางมายังโรงงานในจังหวัดนครพนม ซึ่งเดินเครื่องการผลิตไปแล้วเกือบ 200 ตัน พบว่ายังคงมีสถาบันเกษตรกรทยอยรวบรวมผลผลิตยางก้อนถ้วยมาขาย
เกษตรกรนะคะ พร้อมใจกันจะนำยางก้อนถ้วยมาขายให้กับโรงงานที่นี่นะคะ เนื่องจากมีมาตรฐานเรื่องของการวัดคุณภาพน้ำยางเพียงแต่ว่ายังขาดเงินทุนสภาพคล่องสำหรับในส่วนของโรงงานค่ะ ถ้าเดินเครื่องเต็มกำลังก็จะสามารถมีกำลังการผลิตได้มากถึง 60 ตันต่อวันค่ะ
ผู้อำนวยการโรงงานเปิดเดินเครื่องเพื่อทดสอบการผลิตให้ทีมข่าวดูก็พบว่ามีความพร้อมทั้งในตัวของเครื่องจักรและบุคลากร และยังมีความสามารถในการรับจ้างผลิตยางแท่งคอมพาวด์หรือยางที่ใส่ส่วนผสมได้ตามต้องการ รอเพียงออเดอร์และเงินทุนหมุนเวียน ซึ่งต้องใช้โรงละประมาณ 300 ล้านบาท ตัวแทนเกษตรกรก็บอกว่ายินดีจะรวบรวมยางมาให้กับโรงงานของรัฐ เพราะมั่นใจกับการหาค่าเปอร์เซ็นต์เนื้อยางแห้ง หรือค่า DRC แม้ว่าราคารับซื้อจะใกล้เคียง และบางครั้งก็น้อยกว่าเอกชน ซึ่งดึงดูดใจด้วยการบวกเพิ่มค่าบริหารจัดการอีกกิโลกรัมละ 1-2 บาท
การเกษตรกรมาขายในตัวนี้หนึ่งเราใกล้ในพื้นที่ของเรา ค่าขนส่งก็ไม่แพงนะฮะ ค่าขนส่งจากเราที่จะไปหนองคายหรือจะไปที่มุกดาหารเนี่ยตรงนี้ถูกกว่าครึ่งต่อครึ่งเลยแหละครับ มาปั๊บเราก็ได้ลงเลย ที่จะสนับสนุนไอ้เงินมาให้กลุ่มหรือเครือข่ายต่างๆสร้างโรงงานเนี่ย ความประสบความสำเร็จ มันจะไม่ผ่าน ถ้าอยากจะทำเนี่ยมาจ้างโรงงานตรงนี้ทำดีกว่า
เกษตรกรสามารถเดินดูได้ แต่เอกชนเขาไม่ให้เราเข้าไปใกล้ ต้องเข้าใจกลไกข้อหนึ่งที่เนี่ย
เขาไม่ให้เราไปดูอะ DRC เท่าไหร่
เราเห็นกันหมด เห็นจะจะกันทุกส่วน
ตอนนี้
ส่วนหนึ่งถ้าว่าส่งมอบวัตถุดิบให้เรามาโดยที่เราซื้อด้วยก็ได้นะครับซื้อปั๊บเนี่ย แล้วในการแปรรูปเมื่อเราขายยางไปได้เนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าอาจจะมีส่วนต่างของกำไร สามารถที่จะคืนกลับให้กับเกษตรกรไปได้อาจจะเป็นในรูปของปัจจัยการผลิตก็ได้หรืออะไรก็ได้คือหมายถึงว่าการที่เขา ไปส่งกับภาคเอกชนมันก็ตัดขาดกันไปเลยนะครับแต่ว่าการที่องค์การสวนยางเนี่ย ทำเครือข่ายขึ้นมานะครับก็เพื่อที่จะดึงเกษตรกรเข้ามาร่วมนะครับ
การสนับสนุนเกษตรกรให้จัดตั้งโรงงานแปรรูปยางพารากลางน้ำนั้น ยังต้องคำนึงถึงการบริหารในแง่เชิงธุรกิจอีกด้วย ทีมข่าวเจาะโลกเศรษฐกิจรายงาน
ขอบคุณครับคุณพันพิดาครับมาถึง